สวัสดีครับ winter football นะครับ ประมาณว่านะครับ เมื่อเดือนที่แล้วผมเป็นโควิดนะครับ ตอนเป็นนี่แบบว่าปวดขาปวดตามข้อนะครับ ปวดตัวมากๆ ผมฉีดแอสตราไป 2 เข็มนะครับ ไม่ได้บูสต์นะครับ หลังจากที่หายแล้วนะครับ รู้สึกว่าร่างกายมันยังเพลียๆอยู่นะครับ เหนื่อยนะครับ เพิ่งเข้าใจว่าแบบ ที่เขาพูดกันว่าหายใจไม่เต็มปอด มันเป็นยังไงนะครับ ปกติแล้วผมออกกำลังกายบ้างนะครับ วิดพื้นอยู่ที่บ้าน ยกดัมเบล ซิทอัพอยู่ที่บ้านบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ผมจะเตะบอลนะครับ แต่ไม่ได้เตะมานานแล้วนะครับ นานหลักเป็น10กว่าปีนะครับ พอหลังจากที่หายโควิดนะครับ รู้สึกว่าเราควรจะกลับมาออกกำลังกายจริงๆสักทีนะครับ ก็เลยอยากหารองเท้ามาใส่เดินใส่วิ่งบ้างนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่านะครับ ชอบวิ่งหรือเปล่านะครับ ก็เลยต้องจำกัดงบประมาณไว้ก่อนนะครับ งบประมาณ 3,000 ไม่เกิน 3,500 นะครับ จำได้ว่าผมเนี่ย เคยไปดูรองเท้าของ SKECHERS อยู่คู่หนึ่งนะครับ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ ลองไปจับๆดูมันเบานะครับ ทรงค่อนข้างสวยนะครับ ตอนแรกจะซื้อมาใส่ เป็นรองเท้าลำลองใส่เดิน ทั่วไปนะครับ ใส่ขับรถ ก็เลย เข้าไปดูในร้าน SKECHERS นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตัวนี้มันออกมาสักพักแล้วนะครับ พอไปดู ก็ยังมีอยู่นะครับ ที่ร้านมีอยู่คู่หนึ่งพอดีนะครับ พอลอง ก็ชอบเลยครับ มัน มีความเบานะครับ ราคาประมาณ 2,200 นะครับ น่าจะเป็นรุ่นเก่าออกมาสักพักแล้วนะครับ ตัวที่ร้านให้ลองเป็นเบอร์ 9 US นะครับ ซึ่งผมใส่ได้แบบพอดีนะครับ เหลือนิดนึง ก็เลยอยากจะลอง เป็นเบอร์ 10 US นะครับ อยากจะรู้ว่ามันใหญ่กว่ากันเยอะหรือเปล่า แต่พอดี ทางร้านบอกว่า เหลือคู่เดียวเลยครับ เบอร์ 9 US เหลือข้างเดียวคู่เดียวที่ลองเนี่ยครับ ทางร้านมีอยู่ คู่เดียวครับ เบอร์ 9 US ผมเท้าประมาณเบอร์ 41 นะครับ พนักงานบอกว่าเบอร์ 9 US คือประมาณเบอร์ 42 นะครับ ซึ่งผมก็ใส่ได้นะครับ แต่มันค่อนข้างพอดีนิดๆ ก็เลยเอายังไงดี เข้าไปดูในเว็บ Super Sport นะครับ Super Sport เนี่ยมีนะครับรุ่นนี้พอจะกดสั่งไซส์นะครับ แถบที่กดสั่งไซส์ มีเบอร์ 8 2 อันนะครับ แล้วก็ข้ามไปเบอร์ 10 เลย ซึ่งมันไม่มีเบอร์ 9 ครับ พอดูราคาใน Super Sport นะครับ เหลือ 1,800 นิดๆนะครับ ผมจำไม่ได้ว่า 1,800 เท่าไหร่นะครับ ตัวโชว์เบอร์ 9 นะครับ ที่ร้าน 2,200 นะครับ ประมาณไซส์ 42 นะครับ กับสั่งออนไลน์นะครับ ซึ่งกดเบอร์ 9 ไม่ได้มีแต่เบอร์ 10 นะครับ เป็นเบอร์ 10 US ราคา ประมาณ 1,800 นะครับ สรุปว่านะครับ ผมเลยสั่งในเว็บครับ ในราคา 1,800 กดเบอร์ 9 ไม่ได้ เบอร์ 8 ผมไม่น่าจะใส่ได้ครับ ก็เลยสั่งเบอร์ 10 ไป คิดว่าประมาณว่าเพิ่มไปอีกเบอร์หนึ่งน่าจะใส่ได้นะครับ เพราะว่าตอนลองเบอร์ 9 ที่ร้านก็อยากลองเบอร์ 10 อยู่นะครับ พอดูที่กล่องนะครับ เปิดมาเป็นเบอร์ 10 นะครับ ไซส์ 43.5 ผมคิดในใจ มันเกินไปตั้งเบอร์ครึ่งจะใส่ได้หรือเปล่า ผมน่าจะใส่ได้นะครับ เอานิ้วยัดเข้าไป2นิ้วที่ส้นนะครับ ตรงที่ เป็นที่กระดกกระดกนี่คือ หัวแม่โป้งผมนะครับ ไม่แน่ใจว่ามัดเชือกแล้วมันจะหลุดหรือเปล่านะครับ แต่ตอนเดินมันยังไม่หลุดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารองเท้าวิ่ง ใส่ต้องเผื่อไซส์หรือเปล่านะครับ ถ้าแบบ นักวิ่งส่วนใหญ่เขาใส่กันยังไงก็เม้นบอกกันได้นะครับเผื่อ ใครจะซื้อรองเท้าวิ่งนะครับ ต้องไปลองเดินลองวิ่งลองกระโดดดูครับ ก็ลุ้นไม่ให้มันส้นมันหลุดนะครับ ลองมัดเชือกแล้วนะครับ ผมมัดยังไม่แน่นมากนะครับ สรุปคือส้นมันไม่หลุดครับ ผมว่าใส่สบายอยู่นะครับ เบามากนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ต้องการรองเท้าที่ไม่แพงมากนะครับ ผมซื้อมาในราคา 1,800 นะครับ แต่ถ้าตอนนี้ผมไม่ทราบว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณ 2,200 นะครับ ผมว่าดีเลยนะครับ กับราคาด้วยนะครับ ผมใส่วิ่งมาประมาณ 1 เดือนนะครับ รองเท้าใส่ค่อนข้างสบายนะครับ วิ่งแล้วยัง ไม่เจ็บเข่านะครับ ตอนแรกผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าตัวเองจะวิ่งไหวหรือเปล่านะครับ เนื่องจากไม่ได้วิ่งมานานนะครับ หลัก10ปีไม่ได้ออกกำลังกายเลย ไม่ได้เตะบอลเลยนะครับ แต่พอมาวิ่งจริงๆ มันก็สนุกดีนะครับ สนุกตรงที่เราได้ วิ่งไปพร้อมกับ การดูอัตราการเต้นของหัวใจที่นาฬิกาเนี่ยนะครับ มันเหมือนเล่นเกมครับ ต้อง คอยควบคุมให้มันอยู่ในเกณฑ์นะครับ คือก็จะมี5โซนนะครับ ผมพยายามให้มันอยู่ในโซน2โซน3นะครับ ขึ้นไปโซน3บ้าง โซน4บ้างนิดๆนะครับ พอนาฬิกามันเตือนผมก็ เบาลงครับ ก็ เดินบ้าง จ็อกบ้างนะครับ พยายามให้อัตราการเต้นของหัวใจของตัวเองอยู่โซน2นะครับ มันก็สนุกดีนะครับ พอวิ่งแล้วก็รู้สึกดีครับ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ คือประมาณว่า อยากชวนทุกคนมาออกกำลังกายนะครับ ผมว่าการออกกำลังกายเนี่ย มันเป็น สิ่งที่เราจะป้องกันโรคป้องกันอะไรได้ดี ที่สุดแล้วนะครับ หาเวลา ให้ตัวเองวันละ30นาทีก็ยังดีครับ อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายครับ ถ้าร่างกายเราแข็งแรง เราจะได้มีแรงดูแล คนรอบข้างเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ